สวัสดีครับเพื่อนๆ สมาชิกช่องบุญพามาแชนแนลนะครับนะ กลับมานี่นะครับ อาจารย์ก็จะมีสูตรคำนวณนะครับพี่น้อง หลักหน่วยล่างนะครับเนาะ สามตัวนะครับ จับเทียบชนสองสูตรด้วยครับพี่น้องนะครับ จับเทียบชนสองสูตรนะครับ ขออนุญาตปรับกล้องด้วยครับเด้อ โอ้ กล้องมันตกนะครับ จับเทียบชนสองสูตรนะครับ ก็จะได้สามตัวนะครับ จากสูตรละห้าตัวเด้อพี่น้องนะ ก็เอามาเป็นแนวทางนะครับ ข้อมูลนะครับ ในการตัดสินใจเลือกที่สินำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะ ก็ให้เพื่อนๆ นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยตัวของท่านเองนะครับเพื่อนๆ นะครับ ตัวเลขที่นำมานะครับ เป็นเพียงการนำคำนวณย้อนหลังคณิตศาสตร์เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่ได้บอกว่าจะมา 100% นะครับ บ่ได้ซี้ชัดปานนั้นนะครับเนาะ แต่เอามาเป็นข้อมูลแนวทางนะครับ ในการตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพื่อนๆ นะ เราก็บอกคำเตือนกันไปก่อนไปนะครับ ทีนี้เราก็มาเบิ่งคำเตือนกันนะพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปเนื้อหาตรงนั้นนะครับเนาะ คลิปจะไม่ยาวมากนะพี่น้อง อาจารย์ขอหาคำเตือนแป๊บนึง คำเตือนนะครับ สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนะครับ เป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลและแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เท่านั้นนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ บุญพามาแชนแนลนะครับเนาะ ก็หลังจากที่ว่างนะครับ อาจารย์ก็จะเอาชุดนี้มาให้ชมกันนะครับเนาะ มาเบิ่งกันครับที่นี่ สูตร 1 สูตร 2 นะครับ จับส้นกันสองสูตรนะพี่น้องนะ ก็จะได้เลขเด่นนะครับเนาะ สามตัวนะครับ เป็นสูตรหลักหน่วยล่างสามตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 390 นี่นะครับ ก็ผลรางวัลออกที่ 03 นะครับเนาะ ก็จะเข้าที่เลข 3 นะครับ เลข 0 ก็มานะพี่น้อง <laughs> แต่เราจะจับไปเน้นที่หลักหน่วยนะครับ จับไปเน้นในตัวเลขก็คือตามสูตรนะครับ หลักหน่วยเนาะ หน่วยล่างเด้อพี่น้องเด้อ ก็บอกมาองค์เป็นองค์ประกอบคู่กันนำกันนะครับเนาะ เอานะครับ มางวดต่อมานะครับ ก็ส้นกันที่ 014 นะครับทั้ง 2 สูตรเนาะผลรางวัล 2 ตัวล่างนะครับก็ออก 12 10 นะครับเนาะ10 นะครับเข้าไปที่เลข 0 นะครับเนาะ นะครับ งวดต่อมานะครับ เลขที่ส้นกันทั้งสองสูตรก็มี 6 8 9 นะครับเนาะ ผลรางวัลนะครับ2ตัวล่างนะครับก็ออก 58 เนาะ ก็เข้าที่เลข 8 นะครับนะครับ งวดต่อมานะครับเนาะ เลขที่ส่วนกันก็มี ทั้งสองสูตรนะพี่น้องนะ791นะครับผลรางวัลออก07 09ด้วยครับเด้อมาไม่07 09นะครับเนาะก็ หลักหน่วยล่างนะครับ นะครับก็เดินดีมาแล้วนะ4งวดนะถ้าคิดย้อนหลังนะครับเพื่อนๆถูกนะครับเนาะ เพื่อนๆก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับเนาะเอาไปเป็นแนวทางนะครับเด้อ นะครับ เอาเป็นแนวทางเอาไปเป็นข้อมูลซื้อเด้อครับเด้ออ่ะก็ถ้าชอบก็นำไปใส่นะครับเนาะ นะ นำไปใส่เอานะครับประยุกต์ใส่เอานะครับเนาะประยุกต์ใช้เอาไปกบคู่กับอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับเนาะอ่ะเพราะอาจารย์เองก็ แค่คำนวณย้อนหลังมานะครับมาดูทางเดินของมันซื่อๆนะครับว่ามันถูกมาเท่าใดเท่าใดเนาะก็บ่ได้ว่า จะ1,000,000% 100%นะครับกับความคิดเนาะมันเป็นแค่การวิเคราะห์เด้อพี่น้องเด้อเป็นแค่การวิเคราะห์นะครับนะเพื่อนๆอ่ะเอามาเบิ่งต่อมานะครับก็ ส่วนกันที่2 0นะ681นะผลรางวัลออก06นะครับ ก็เลขที่6นะครับ งวดต่อมานะครับเนาะก็ ส่วนกันที่2 3 4นะครับผลรางวัลออก02นะครับที่เลข2นะครับเนาะ งวดของที่ผ่านมา16มิถุนายนนะครับ ส่วนกัน3ตัวคือ192นะครับผลรางวัลออก80792นะครับเนาะ นะครับก็เข้าไปที่ เลข2นะครับ ในหลักหน่วยล่างนะ มาที่นี่นะครับ <coughs> ที่นี่นะครับเพื่อนๆเราก็มาเบิ่งวิธีการคำนวณนะครับ2สูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างนะเพื่อนๆ นะครับ วิธีคำนวณง่ายๆเด้อครับพี่น้องเด้อก็มาก็เอาเซฟไปไว้เบิ่งครับไปคำนวณเบิ่งนะครับเนาะ นะครับให้เป็นแนวทางกันไปอย่างว่านะครับเนาะ นะครับก็สูตรที่หนึ่งนะครับก็ใส่หลักหน่วยละบนนะครับ1ครั้งนะครับ หลัก 10ล่าง1ครั้งนะครับแล้วก็ หลักหน่วยล่าง3ครั้งนะครับแล้วก็เป็นหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับเนาะ ตัวที่บวกกันมากนะครับก็สีทำการทดไว้เนาะ2 3เป็น6นะครับเนาะจะได้บวกง่ายๆนะครับ สิบไดลืมนะครับเนาะ บัตรที่นี่นะครับมาเบิ่งนะครับ7บวก9เป็น6นะครับ6บวก6เป็น2 2บวก5เป็น7นะครับเนาะ5บวก6เป็น1 1บวก9เป็น0 0บวก7ได้7นะครับออกก็เป็น7เนาะ7บวก1คงที่นะครับก็สิเป็น8นะครับ8บวก1เป็น9นะครับ มันคือตัวเลขคงที่สลับเพิ่มจำนวนนะครับ เพื่อหาค่าเนาะนะครับเราก็มาเทียบซุนเอานะครับเพื่อนๆนะอธิบายให้เข้าใจด้วยครับด้วยว่าที่เพิ่มมาเพื่อ หาค่าของตัวเลขให้มันถูกต้องนะครับเนาะนะครับมันเหมือนลักษณะการแก้สมการแหละนะครับนะเพื่อนๆนะเอา9บวก1ก็เป็น0นะครับ0บวก2ได้2นะครับเนาะ สูตรที่1นะครับก็จะได้7 8 9 0 2นะครับเพื่อนๆนะครับ ได้7 8 9 0 2เด้อครับเด้อ มาดูสูตร ที่2นะครับเนาะ8นะครับ ตัวที่ใช้ในการบวกก็คือเลข8หลักร้อยนะครับ สูตรแล้วก็เป็นหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับนะคือเก่านะครับวิธีการคำนวณนะครับ ก็จะ ตัวที่บวกกันมากกว่า1ครั้งก็สิทดไว้เนาะ นะครับเนาะ มาเบิ้งนะครับที่พี่น้องเพื่อนๆนะครับ8บวก4เป็น2ด้วยครับที่นี่เราก็ทดไว้นะครับ2นะครับ2บวก2เป็น4 4บวก2เป็น6นะครับ6บวก2เป็น8 8บวก1เป็น9นะครับเนาะ แล้วบัดที่นี่นะครับเพื่อนๆตัวเลขที่ส้นมันก็มีไม่เห็นแล้วนะครับเนาะ7ไม่มีนะครับ8มี9มี0ไม่มีแล้วก็เป็น2นะครับเนาะ นะครับดังนั้นก็สิมาเขียนมาตัวนี้ตัวที่ชนนะครับเพื่อนๆนะ ก็จะเป็น289ด้วยครับ2 8 9นะครับของวันที่1กรกฎาคม นะครับ นี่ นะครับนะ มาที่นี่นะครับ289นี่นะครับจะมาตัวใดซึ่งเป็นคำตอบที่ บอกบ่ได้นะครับเนาะ <laughs> เพราะว่าอาจารย์เองก็บ่ฮู้คือกันมันสิมาตัวใด <laughs> ก็ให้เป็นตัวที่ท่านมักก็แล้วกันนะเพื่อนๆก็ให้เป็นตัวที่ท่านมักนะครับเนาะตัวที่ท่านชอบเอาก็แล้วกันนะครับเนาะ นะครับ บัดทีนี้อาจารย์ก็สิมาจับคู่ให้เป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆนะ ครับหลักสิบล่างของเรานะครับ2สูตรโซนกันนะครับ ก็จะได้ที่0นะครับ 0 0นะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็น 3 3 3นะครับเนาะ ก็จะเป็น02นะครับ08 09นะครับ30 38 39นะครับ อันนี้ บ่ได้ซีไว้อย่างเด้อครับเด้อบ่ได้อะไรนะครับเด้อพี่น้องเด้ออันนี้มันการจับ คู่นะครับเป็นการจับคู่ เป็นแนวทางให้เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ เพื่อเพื่อนๆสมาชิกอาจจะ บ่เข้าใจนะครับเนาะเอ้ย ข่อยจะไปยังเอาไปสู่คู่ตัวใดดียังดีนะเพื่อนๆนะ อาจารย์ก็เลย มาเขียนให้ตรงนี้นะครับ ด้วยการจับคู่กับเลขสูตรหลักสิบล่างของเฮานะพี่น้องนะครับ บัดนี้นะครับ นะ สูตรนี้นะครับ จับคู่กับหลักสิบล่างเด้อ นะครับเนาะ มันสิเป็นจังใดนะนี่เพื่อนๆก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้ออ้าว นะครับสูตรหลักหน่วยล่าง3ตัวจับคู่กับสูตร10ล่าง2ตัวนะครับเด้อ นะครับจับคู่กับสูตร10ล่าง2ตัวคือสูตรนี้เด้อครับเด้ออ้าวนะครับได้สูตรกับ3เนาะอาจารย์ก็จะจับเป็นคู่แนวทางเบื้องต้นนะครับ เอาให้เป็นคู่กันเพื่อได้ชมกันเพื่อตัวมักนะครับนะเพื่อนๆนะก็ฝากกดติดตามช่องบุญพม่าเช่นเดียวด้วยนะครับนะครับผู้ที่มารับชมใหม่ครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งน้ำด้วยครับสิได้บ่พลาดข้อมูลใหม่ๆนะครับถ้ามีเวลาเหลือก็จะลงข้อมูลให้เบิ่งกันนะครับเป็นข้อมูลแนวทางนะครับย้อนหลัง แม่นๆนะครับ นะ ย้อนหลังแม่นๆครับแต่ออกบ่ออกนั่นก็บ่รู้คือกันก็ต้องเอาไปเป็นแนวทางอีกทีนึงนะครับนะเพื่อนๆขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้สวัสดีครับ